แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่น้ำตาลทราย ยีสต์ ใส่เกลือแกง ใส่โยเกิร์ต คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำเข้าไป ใช้ช้อนคน ใส่น้ำมันเนยก็คน นวดด้วยมือนะครับ เอาน้ำมันเนยเนี่ยทาที่มือเรา แล้วก็ไปทาให้ทั่วแป้งแล้วพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ตักแบ่งแป้ง ใส่ชีส จีบปิดลูกโรตี ใช้ไม้คลึง ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง เอาแผ่นแป้งลงกระทะ นับไป 15 วินะครับ กลับด้าน รออีก 15 วิ กลับด้าน รออีก 15 วิ กลับด้าน นับไป 15 วิ กลับด้าน นับไปอีก 15 วิ กลับด้านอีกทีนะครับ ดูนะ แผ่นโรตีของเราเนี่ยพองขึ้น เอาลงได้เลยครับ ทาน้ำมันเนย ปิดผ้าไว้ โรตีนาน หนา นุ่ม ชีส เค็มๆ มันๆ อร่อยครับ ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่าง มีขายในเพจนะครับ
คอร์สโรตีนานและมะตะบะ ราคา 990 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 499 บาท